สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ REOD TV นะครับ ก็ช่องนี้ผมเคยบอกว่าเป็นทำช่องเพลงใช่ไหมครับ วันนี้ผมขอพาคุณผู้ชมนะครับ ไปมีสาระกับช่องผมหน่อยนะครับ สักคลิปอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้ครับผมจะมาสอนการทำเขาเรียกว่า รูปภาพแบบ PNG นะครับ PNG ยังไงครับ เห็นรูปนี่ไหมครับของผมไหมครับ ที่จริงฉากหลังที่มันสีดำเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมไปทำอยู่สีดำนะครับ ไม่ใช่ถ่ายกลางคืน ไม่ใช่นะครับ อันนี้ที่จริงรูปเนี่ยด้านหลังเป็นมีรูปเป็นคนเป็นรูปมันมีฉากหลังอยู่ด้านหลังนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมลบฉากหลังออกมันก็เลยได้เป็นลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิทำเอาฉากหลังเนี่ยออกกันดีกว่า เราไปดูวิธีการลบฉากหลังกันนะครับ ทีนะครับ ก็คือคุณผู้ชมเนี่ยต้องใช้แอปไหนวะ นี่ นี่แอปนี้อะไรวะเนี่ย Background Eraser นะครับคุณผู้ชมต้องใช้แอป Background Eraser นะครับ เพราะว่าแอปนี้นะครับเหมาะสำหรับการลบภาพพื้นหลังของรูปภาพโดยเฉพาะ คุณผู้ชมเข้าไปที่ Play Store นะครับ ก็ไปที่ค้นหาพิมพ์ว่า Background Eraser ก็เจอแล้วนะครับผม โอเค อย่าลืมผมต้องมีรูปภาพด้วยนะครับ เปิดเข้าไปในแอป Background Eraser หน้าตาแอปเปิดเข้ามาปั๊บก็จะเป็นอย่างนี้นะหน้าตาแอปเปิดมาปั๊บก็จะเจออย่างนี้ ให้คุณผู้ชมมาเลือกตรงที่นี่ครับ นี่อันนี้คำว่าตรงเลือกไฟล์รูปภาพเนี่ยครับ กดเข้าไปครับรอสักครู่มันก็จะมีรูปภาพเนี้ยให้เราได้เลือกกันนะครับ เอารูปผมเองกดเข้าไปที่รูปนะครับ แล้วก็ ตรงเนี้ยสามารถแคปไม่ใช่แคป crop เนี่ย crop หน้าจอ พออย่างเงี้ยผมขอเลือก crop ตรงที่หัวนิดนึงนะครับนี่นิดนึงประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมมาเลือกที่ ตรงนี้ครับ นี่จะผมวงให้เล็ก เล็กนี่อ่ะ นี่ให้คุณผู้ชมกดเข้าไปนะครับ ปึ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ หน้านี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 อันนี้นะครับถ้าเกิดใครไม่ถนัดสีขาวนะครับแบบมองยากสีขาวก็เปลี่ยนเป็นสีดำได้นะครับ เป็นตรงนี้เลยนะครับสีดำ หรือ แล้วก็มี อัตโนมัตินี่อัตโนมัติ นี่อันนี้อัตโนมัติเนี่ย กดเข้าไปปั๊บมันจะเป็นอัตโนมัติเลย นะครับ แล้วก็จะมี ที่เป็นว่าเราเนี่ยวาดนิ้วเองนะครับ มีการซูม ลบ อันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรนะครับ ส่วนเลือกการ เขาเรียกว่าพู่กันเนี่ยก็เลือกตรงนี้นะครับที่เป็นเส้นนี้ที่ผมเลื่อนอยู่เนี่ย นะครับ โอเคผมขอเลือกเป็นสีดำนะครับเพราะผมรู้ยาก แล้วก็ขออนุญาตซูมนิดนึง โอเค พอมาตรงนี้ผมขอเลือกเป็น แนะนำว่าถ้า อย่างแรกทำเป็นรูปเหมือนผมเนี่ยอย่างเงี้ยรูปผมอย่างเงี้ย ให้เลือกเป็นอัน นิ้วมือก่อนนะครับปรับให้สุดเลยครับ อย่าลืมดูขนาดของตัวเองด้วยนะ โอเค ปึ๊บอย่างนี้เลย พออย่างเงี้ยผมขอเลือกเป็นอันเล็กต่อ เล็กสุดเลย นะครับ ตอนนี้ก็ลบไปนะครับ ลบอย่างเดียวครับไม่ต้องพูดอะไรมากครับลบ จากหลังออกให้หมดครับ เนี่ยลบไปอย่างเงี้ย ถ้าไม่เอาส่วนไหนก็ลบไปให้หมดเลยครับลบอย่างเงี้ย ลบอย่างเงี้ยลบลบลบ ลบไป แต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราลบผิดนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ ลบ ภาพพื้นลบเบื้องหลังหมดไอฉากหลังหมดแล้วนะครับด้าน นะครับเหลือแต่รูปภาพของเราอย่างนี้ครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นครับ ให้คุณผู้ชม นะเดี๋ยวนะ ให้คุณผู้ชมนะครับ ไปกดที่ติ๊กถูกครับด้านบน มุมบน มุมบน มุมฝาบนนะครับเดี๋ยวนะ นี่ ติ๊กถูก มุม บนฝาบน กดเข้าไปปักเข้าให้ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เราได้ลองสำรวจดูรอบหนึ่งว่า <coughs> เรียบร้อยหรือยัง นะครับมีอะไรตกลงไหม เมื่อไม่มีปั๊บก็กด บันทึกนี่ จุดเดียวกับสัญลักษณ์ติ๊กถูกเลยมุมฝาบน กดเข้าไปปึ้งเข้าให้รอสักครู่ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ถามให้เราดูนี่อีกรอบนึง เพื่อให้แน่ใจอีกรอบนึงว่า ไม่มีอะไรละเรียบร้อยละนะครับ หลังจากนั้น ให้เราไปกดที่ ติ๊กถูก ด้านบนนี่ มุมฝาบน เหมือนเดิมติ๊กถูก กดเข้าไป โฆษณาปิดก่อนแอปฟรีนะ เดี๋ยวคนก็ถามอีกเอ๊ะพี่ ทำไมถึงมีโฆษณาได้ล่ะเพราะมันแอปฟรีนะครับ มันเป็นแอปฟรีนะครับแอปพลิเคชันฟรี นะ โอเคเมื่อคุณกดติ๊กถูกมันก็จะเด้งมาหน้าได้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปภาพกัน ออกไปดูรูปภาพ ที่เราทำกันมานะครับอันนี้มันเซฟในมันจะลงไปเซฟในแกลเลอรี่นะครับ เราออกไปดูโอเคคุณผู้ชม เรามาดูรูปภาพกันนะครับ ไปที่แกลเลอรี่ สักครู่ นี่ครับผม รูปภาพที่เราทำไว้เมื่อกี้ ก็ต้องไปดู อันนี้วิดีโอ ขอโทษ นี่รูปภาพเราทำไว้เมื่อกี้ นะ อาจจะมีแบบตกหล่นตรงนี้นิดนึงนะครับอันนี้ ไม่เป็นไรนะครับผม ถ้าใครไม่ซีเรียสนะ อันเนี้ยผมจะไปทำเป็นปกคลิปนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ไปเก็บรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็คือวิธีการทำครับ ก็เดี๋ยวคงต้องมีคนถามผมอีกว่า พี่ครับน้องครับ
ตอนนี้ผมก็
พี่ครับน้องครับ ถ้าเกิดเราเก็บรูปภาพไม่ละเอียดเงี้ยแล้วเราจะไป ทำรูปภาพใหม่ทั้งหมดต้องทำใหม่หมดเลยไหมคำตอบคือไม่อุ้ยคำตอบคือไม่นะครับเข้าไปที่ F เหมือนเดิม Background Eraser ก็ไปที่เดิมเลือกไฟล์รูปภาพ เลือกรูปภาพเมื่อกี้เลย กดเหมือนเดิมติ๊กถูก เมื่อวันนี้ก็เหมือนเดิมเราลองไปเช็คดูซิตรงไหนที่เรา ไม่ได้เก็บรายละเอียดหรือเก็บไม่ละเอียดนะครับ ตรงไหนสิลองเช็คดูสินะว่าจุดไหนนะเมื่อกี้ที่เรา เห็นอยู่แวบๆนะ เราก็ต้องลองเช็คลองดูนะครับว่าตรงไหน จุดไหน นะ เราต้องลองเช็คดูว่าจุดไหนนะครับละเอียดหรือเปล่า นะ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆตรงไหนวะ ประมาณนี้นะครับ ติ๊กถูกไปก่อน นะ ก็เราก็กลับไปแก้ไขได้เหมือนเดิมครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe กดติดตามผมด้วย กดดิ่งให้ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ เช่นเคยครับ อย่าลืมติดตาม PC Channel 593สว่างนะครับ จะทำคลิปให้คุณได้ดูเหมือนกันนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้อีกแล้วนะครับ <laughs> โอเคตอนนี้ผมธันวานะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ